บายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดของกินลงวัดเนาะ แล้วมีผัดอันหน่อไม้ และก็ผัดกะเพราหน่อไม้ใส่ซี้นหมูเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราได้เฮ็ดอันพาข้าวลง บ่ได้แม่นวันศีลเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าคิดอยากเฮ็ดให้แม่แหละเจ้า ก็เลยมื้อนี้ผัดกะเพราเลยเนาะ แล้วก็ผัดกะเพราเนี่ยก็มีหลายๆอย่างนะพี่น้อง มีอันตำบักหุ่งแหน่ แนวแม่เพิ่นมักหั้นแหละ ตำบักหุ่ง ผัดกะเพราหมู แล้วก็แหนมหมู แหนมข้าวหั้นนะพี่น้อง แหนมข้าว แหนมหมู แล้วก็มีแกงจืดพี่น้อง ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ไปชมกันเลยเนาะ ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาติดตามแป้งพลัดถิ่นchannel จะได้ก็ฝากกดติดตาม ถ้ามักคลิปแป้งก็ฝากกดไลค์ให้แป้งแหน่เด้อ ขอบใจเด้อ ทุกกำลังใจที่ส่งให้แป้งที่บ่ถิ่มบ่ปะกันทุกๆคนเลยเด้อเจ้า ขอบใจหลายๆเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาหมอเนาะ ไปยุ่งๆในช่วงนี้ ก็เฮ็ดแกงนี่ก็เอาใช้มือจับ แต่ว่าเราล้างสะอาดเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก่อนเราสิจับอาหารแต่ละอย่างไป อาหารมีแต่แนวเพิ่นมักนั่นแหละเจ้า เราเฮ็ดให้เพิ่นที่แม่เพิ่นที่อยู่สวรรค์นั่นแหละเจ้า เพิ่นที่เล่นลับไปแล้วนะ เราก็ได้เฮ็ดให้เพิ่น ส่งไปหาเพิ่น คิดฮอดหาเพิ่น บ่ได้เฮ็ดหลายศีลเลย เพราะว่าบางศีลก็ได้เฮ็ด บางศีลก็บ่ทันได้ไปเฮ็ด ขอโทษหลายๆ เสียงมันอยากนั่นๆหน่อยหนึ่ง เสียงมันนั่นหน่อยหนึ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามจนจบคลิปแป้งเด้อเจ้า ขอบใจหลายๆ เพื่อผลักดันให้คลิปน้องใหม่ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจนำ มื้อนี้ก็เฮ็ดตำบักหุ่งก็มีสองครกพี่น้อง เฮ็ดสองครกเฮา เพราะว่าได้เฮ็ดพาข้าวสองพาเนาะ เฮาได้เฮ็ดสองจานให้เพิ่น ของกินมีแต่แนวเพิ่นมักทั้งนั้น เฮาเฮ็ดไป แกงจืดเจ้า แหน่ ไปหลายๆอย่างหั้นแหละเจ้า แนวใดก็ช่วยฝากเป็นกำลังใจให้แป้งแหน่เด้อ ยุ่งพี่น้อง โควิดเนี่ยบ่ได้ไปไสช่วงนี้ ก็ได้แต่เฮ็ดอาหารแหละ สิเฮ็ดแนวถ่ายการที่นอกก็บ่ได้สู่ได้ไปช่วงนี้ ก็เก็บตัวอยู่ในเฮือนพี่น้อง เก็บตัวเฮ็ด เฮ็ดแต่ละอย่างก็มีผักกับพี่น้อง มีตำบักหุ่ง แล้วก็มีแหนมหมู แล้วก็ผัดกะเพรา แล้วก็แกงจืดนี่แหละพี่น้อง ตามในภาพนี่แหละ แกงจืด เฮาก็เฮ็ดด้วยตัวเอง เฮาบ่ได้ไปซื้อดอกพี่น้อง ทุกอย่างเฮาเฮ็ดโดยซื้อเป็นบางอย่าง ซื้อเป็นบางอัน ก็หั้นเฮาซื้อมาเฮ็ดเองให้เพิ่นเอง เฮ็ดใหม่ๆสดๆ เฮ็ดใหม่ๆเลย แนวมีแต่แนวใหม่ๆให้เพิ่นกิน ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง สิได้ลาไปแล้ว โอเค บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆ ฮักทุกคนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย